มายแอนนัท
ชายเกิลบันนี่มันแล้ว นี่แน่
เว้ ย บันนี่เธอเป็นคลั่งอะไรเหรอ
อะไรนะ
เธอเป็นคลั่งไง
เป็นคลั่งคืออะไรชายเกิล
เธอคลั่งน่ะ
ไม่ได้คลั่งชายเกิลนี่วันนี้เนี่ยเราจะทำการแข่งขันกันว่าใครขับรถได้ไวที่สุดชายเกิลเดี๋ยวฉันจะเอารถออกมาให้เธอนะแข่งกันนี่เธอเอาคันนี้เลยรถแรงไปเลยของชายเกิลนะของบันนี่ไม่จำเป็นต้องแรงอ่ะชายเกิลมาใคร
รถชายเกิลไม่เห็นเท่เลยน่ะ
ขับไปเถอะชายเกิลไม่เท่ก็ขับไปเถอะใครถึงทะเลสาบก่อนคนนั้นชนะ
ทะเลสาบทะเลสาบคือตรงไหน
ใช่ข้างหน้าไงนี่ไงตรงนี้
อ๋อ
1 2 3
โอ้ฉันก็ถอยแป๊บ
ไปบันนี่ไปแล้ว
โอ้
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก
ชายเกิลเธอไม่มีทางชนะบันนี่หรอกเพราะว่าเธอขับรถไม่เก่ง ว้าบันนี่ตก
โอ้ฉันก็จะลงไปแล้วนะ เออ
ชายเกิลเธอลงไปทำไมนี่
แล้วบันนี่เธอไปยังไงอะ
บันนี่ขึ้นมาแล้ว
ฉันก็ใกล้ถึงแล้วบันนี่แล้วทำไมบันนี่เรามีข้อตกลงกันไม่ใช่เหรอว่าถ้าใครถึงทะเลสาบก่อนคนนั้นชนะน่ะ
ชายเกิลเธอขึ้นไม่ได้หรอก ก็บันนี่ถึงก่อนไงเมื่อตะกี้อะชายเกิล
ฉันก็ถึงแล้ว
บันนี่ถึงก่อนเมื่อกี้น่ะ
บันนี่ถึง
นี่แน
บันนี่เธอขี้โกงเธอไปถึงตอนไหนน่ะ
่ ว้าวว้าวว้าวก็บันนี่ลงมาถึงก่อนเมื่อกี้บันนี่บอกทะเลสาบไม่ได้บอกว่าต้องขึ้นไปบนเกาะนี้
เช็คก็ เอ้า
ถอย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 บันนี่ขึ้นมาแล้วเย้ชายเกิลว่าแต่แล้วรถเธอหายไปไหนแล้วเนี่ย
รถฉันจมน้ำไปแล้วน่ะ
อ้าวเหรอเอ๊ะแล้วคันนี้รถใครเนี่ยยิง
เธอเอาออกมาให้ฉันขับเหรอ
ไม่ใช่นะชายเกิลคันนี้ว้าว
ว้าว
ชายเกิลมันตัวอะไรเนี่ย
บันนี่เธอยังรอดอยู่ไหมน่ะ
โอ้
ว้าย
ว้ายบันนี่โดนทำร้ายชายเกิล mayday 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 mayday
นั่นมัน Bus Eater นี
แล้วมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะชายเกิลมันมีสองตัว
่ โชคดีนะเนี่ยที่ฉันมาอยู่ตรงเกาะกลางทะเลสาบเนี่ยโอ้
ว้าวชายเกิลชายเกิล ชายเกิลว้ายบันนี่ทับมันตายแหละ
เฮ้ยเจ๋งมาก
อะไรเนี่ย
มันทับ
มันขี่บันนี่อยู่ว้าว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 
บันนี่
ยิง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 
ฉันดูท่ามันไม่ดีแล้วแหละถ้ามีโอ้
นี่แน่ชนย่า
เอ้ย <laughs> รถถังของเธอเจ๋งกว่าเยอะเลยนะ
นี่แน่ชนออกมาอีกสิบันนี่จะชนให้
ฉันก็ว่ายน้ำข้ามไปดีกว่า
ชนไม่ยั้งเลยมาซี่มาซี่โอ้มันเกิดแล้วบันนี่ก็ชนเรื่อยๆเลยชายเกิลดูสินี่แน่
โอ้ฉันไม่เห็นเลยว่ามันออกมา
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เฮ้แล้วบันนี่ลงรถถังทำไมเนี่ย
นั่นสิ
ว้าย
เออ
มันกินรถถังบันนี่แล้ว
<laughs>
ชายเกิล
เอ
ว้ารถถังพังไปแล้วเฮ้ยมันไปหาชายเกิลแล้วหนีแล้ว
้ย ว้าย
ว้าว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 
เออ ทำไมอ้า เออเออเออไม่ได้ยืนดูเลยนะ
ว้ายยังไม่ทันได้วิ่งลงเขาวงกตเหมือนกันเลย เฮ้ยชายเกิลเฮ้ยมันยังมองไม่เห็นเราแอบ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  ชายเกิลรีบวิ่งมาเร็ว
ฉันมาแล้ว
มันไปทางขวางั้นเราต้องวิ่งลงทางซ้ายชายเกิลเร็ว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 ลงเขาวงกตเลยพับพับพับทันไหมชายเกิล
เดินแล้วมันสั่นสะเทือนไปหมดเลยนะ
ชายเฉียดไปนิดเดียวเองอะรอบนี้เนี่ยบันนี่จะนำนะชายเกิลเราจะต้องไปถึงหอคอยแล้วเราจะเจออาวุธยุทโธปกรณ์ที่แบบสามารถจัดการมันได้อะอย่างเช่นรถถังเมื่อตะกี้ไง
ใช่รถถังเมื่อกี้มันเจ๋งมากเลยนะบันนี่
ใช่ใช่ใช่ชายเกิลรถถังเมื่อกี้เนี่ยสามารถจัดการมันได้ด้วยแฮะ
โอ้ย บันนี่ฉันรู้สึกว่ามันสั่นสะเทือนเข้ามาใกล้อีกแล้วนะเมื่อกี้เหมือนมันเบาลงแล้วนะ
เอ้ยมันใกล้เลยเหรอชายเกิล
ใช
เอ๊ะเธออาจจะคิดไปเองก็ได้นะมันไม่เห็นเราด้วยซ้ำว่าเราอยู่แถวนี้ว่ะ
่ ว่า
มันรู้ได้ไงว่าเราอยู่นี่นี่
นั่นสิ
แย่แล้วแย่แล้วบันนี่นำไม่ได้แฮะโอ้ให้ตายเถอะบันนี่นำทีไรบันนี่ตายตลอดเลย ชายเกิล
งั้นรอบนี้ฉันนำเองบันนี่ว่าแต่
ฉันว่าเราอาจจะขาดความมั่นใจเราอาจจะขาดพลังเราอาจจะขาดยอดไลค์จากน้องๆนี่นา
ฉันขาดกำลังใจ
ใช่แล้วเราขาดกำลังใจที่บันนี่หมายถึงคืออันนี้แหละกำลังใจจากใครเนาะ
จากทุกคนเลยช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้ชายโก้กับบันนี่หน่อยนะ
ขอ 1,500 ไลค์นะ
ขอ 2,000 เลยได้ไหมนะ
2,500 ได้หรือเปล่า
3,000 ได้ไหม
เธอพูดอย่างกับต่อราคาซื้อของในตลาดเลยแฮะแต่ว่าแต่เรามาพูดกันอย่างนี้เดี๋ยวมันก็มาหรอก นี่ตอนนี้มันอยู่ไหนแล้วนะเสียงมันเหมือนเงียบโอ้ยแจ็คเอ้าดูสิมันไปเฝ้าตรงหอคอยน่ะแล้วเราจะไปได้ไงเนี่ย
วาย อุ้ย มันหันหน้าไปทางหอคอยฉันว่าตอนเนี้ยเดี๋ยวเราเลาะไปทางริมขวาดีกว่าบันนี่
ได้ชายเกิลนำเลยชายเกิลนำเลย
ไป
ไป
ฉันกำลังรีบวิ่งบันนี่เธอรีบตามมาเร็ว
โอ้โหแผ่นดินสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นปัตตภีไปหมด้เลยนี้
เอ ยลงมาเลย
ลงเลยไหมลงเลยลงเลยวู
ฮึบเร็วบันนี่เธอยังตามฉันไม่อยู่ไหมเธออยู่ไหนน่ะ
้ อยู่หลังเธอเนี่ย
เอ้า
เอ๊ยยังไงดีชายเกิลตกลงฉันนำใช่ไหมเนี่ย
เออ
ชายเกิลนำ
เธอหลบหน่อยสิฉันไปไม่ได้
เธอออกก่อนเธอหลบก่อนอ่ะบันนี้จะหลบให้อ่ะไป
มาอุ้ยทางตัน
ให้ตายแต่ชายเกิลเราจะตายกันไหมเนี่ยอ่ะนำ <laughs> ตามบันนี่มาตามบันนี่มาทางนี้ไหมชายเกิลใช่ทางนี้หรือเปล่า
เอาไป ถูกต้องถูกต้องไปเลยไปเลย
โอ้ทางนี้ทางนี้นะโอเคนะแล้วก็ทางนี้เนาะใช่ไหมใช่ไหมซิกแซกซิกแซกชายเกิลเธอเบาๆหน่อยสิอย่าวิ่งเธอวันนี้ปวดหัวฮะนี่แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายนี้เนาะแล้วก็เดินเดินเดินนี่แล้วก็เลี้ยวขวาเดินเดินเดินแล้วก็เลี้ยวขวาเดินเดินเดินแล้วก็เลี้ยวซ้าย
ใช่ ต่อ ใช่เลย ซ้ายซ้ายขวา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 ใจซ้ายน่ะ
เฮ้ยบันนี่เห็นหอคอยจากตรงนี้แล้วชายเกิลดูสิ
ใช่ใช่เราใกล้แล้ว
ว้ วในที่สุดเราก็จะถึงสถานที่ที่สามารถเอาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรืออุปกรณ์ยุทโธปกรณ์ต่างๆเพื่อจะจัดการเจ้าโอ้โหชายเกิลฉันไม่ได้ตดนะ
เออ ฉันรู้สึกฉันเหม็นก้นเธอน่ะ
ให้ตายเถอะ
โอ้สั่นอีกแล้วสั่นอีกแล้วอย่างกับแผ่นดินไหว
โอ้มันสั้นมากสั้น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  โอ้โหชายเกิล
ฉันรู้สึกมันนี่ฉันได้ยินเสียงฝีเท้ามัน
พี่เจ้ามันว้ายตันตันชายเกิลนำนำนำชายเกิลนำ
เฮ้ยทางตัน เฮ้ย
นำนำเร็ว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 
โอ้ มันนี่มันอยู่ตรงนี้
ว้าวมันอยู่ตรงนี้มันอยู่หลบก่อนหลบก่อน
หลบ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 โอ้
ว้า
ตายคู
ได้คู่เลยตกลงเมื่อกี้ใครนำเหรอ
่ เออเออผัดกันนำน่ะ
เออเขาต่างคนต่างนำเนาะ เฮ้ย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 กว่าจะมาถึงตรงนี้ชายเกิลโอ้โหเก่งมากเลยที่เธอพาพวกเรามาถึงขอบกำแพงได้
เก่งไหมล่ะนี่บันนี่
ชายเกิลว่าแต่เหลืออีกนิดเดียวเราก็จะถึงแล้วเนี่ยชายเกิลพาเราไปต่อเร็ว
หอคอยอยู่ไม่ไกลแล้วมาเร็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 ว
ไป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 
เร็ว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 
เร็ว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 
เอ๊บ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 
โอ้ยบันนี่จามเกือบไม่ทันเนี่ยชายเกิลเธอวิ่งเร็วเกินไปย่า
บันนี่จะตามมาเร็ว
เราบันนี่ด้วยสิบันนี่เหนื่อยมากเลยนั่นเนี่ย
ฮึบฮึบฮึบ
โอ้ยแต่รอบนี้ชายเกิลเธอเก่งมากเลยนะที่พาเรามาถึงหอคอยไปทางไหนต่อ
อ่ะบันนี่จะไปต่อให้
อะไรทำไมต้องให้บันนี่ชายเกิลนำไปสิเมื่อกี้บันนี่นำสองรอบบันนี่ตายทุกรอบเลยนะ
นี่มานี่มานี่มามานี่มาเร็ว
มานี่มันนี่มันนี่มันเร็วมันเร็วโอเคโอเคตรงไหนตรงไหนซ้ายซ้ายเนาะ
ใกล้ขึ้นแล้วใกล้ขึ้นแล้ว ซ้ายซ้ายซ้ายมา
วิ่งไปตึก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 โอ้ยขวาขวาจะถึงหอคอยแล้วในที่สุดเราก็จะถึงแล้วอุปกรณ์ที่มีความรุนแรงที่สามารถที่จะทำลายเจ้า
ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
Eater Bus ได้
เร็วเร็วเร็วบัตอีเตอ
หรือว่า Bus Eater นะเอา bus eater มันอยู่ในนี้แหละเย่ในที่สุดเราก็ถึงแล้ว
ร์ เย้ รีบขึ้นไปข้างบนเร็วเธอขึ้นไปเลย
เร็วเร็วเร็วโอ้ยนั่นไงชายเกิลรถถังอย่างที่เราว่าจริงด้วย
ว้าว สิ่งนี้แหละจะทำให้เราจัดการกับเจ้า Bus Eater ได้
จริงด้วยชายเกิลนี่บันนี่ขึ้นมาขับแล้วว้าว
เฮ้ยบันนี่ฉันรู้สึกว่าขามันติดอยู
อะไร ไหนไห่นไหนว้ายชายเกิลรถถังหล่น
เอาบันนี่ ไปไหนแล้ว
นี่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ไหนไหนไหนฉันจะยกเธอขึ้นมาเองอึ๊บ
โอ้เบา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 
อึ๊บอึ๊บ ว้ายควงสวัสดควงสวัสด
ว้าว้าว้าชายเกิลชายเกิลชายเกิลระวังระวังว้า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  เราจะได้ใช้รถถังดีๆไหมเนี่ย ว้าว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 
ตอนจบอย่างสวยงาม
เฮ้ยมันหลุดแล้วมันหลุดมันหลุดมันหลุด นี่แน่ยิงไม่โดนแฮะ
ฉันจัด RPG ใส่ไปลูกหนึ่ง
ขึ้นมาขึ้นมา ไปขึ้นบนรถถังลองยิงมันดูบ้างสิ
ขึ้นรถถังแล้วเดี๋ยวฉันจะลองยิงมันเอง
เล็งเร็วชายเกิล
โอ้ บันนี่กลิ่นควันปืนมันฉุนจังเลยนะ
แล้วก็เธอยิงมันให้โดนสิ
อีกลูกหนึ่ง
นี่ไม่ตายแฮะชายเกิลฉันว่าเราต้องขับไปใกล้ๆนะชายเกิลขึ้นไปอยู่บนป้อมปืนข้างบนเลยเดี๋ยวบัดดี้จะพาเข้าไปใกล้ๆให้
โอเค
พร้อมยัง ลุย
พร้อมแล้วเราจะไปกันได้ใช่ไหมน่ะ
ไปได้สิชายเกิล ติดชายเกิลเราติด มันไม่รู้เลยว่าเราอยู่แถวนี้ ตัวเลย
บันนี่ฉันยิงมันได้มันตายแล้ว
เฮ้ย เจ๋งมากเลยฮะชายเกิลเธอทำได้ไงเนี่ยว่าแต่รถถังเราติดนี้เราต้องลงข้างล่างไหม
ถ้าเราลงไปข้างล่างมันจะเห็นเราไหมนะบันนี่
เทเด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 ไป ว้า
ว้าวโอ้บุ๋ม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 บันนี่บันนี่บันนี่โอ้โหฉันกำลังว่ายน้ำขึ้นไป
ชายเกิลเธอตกน้ำเหรอ ว้าวว้าวมันอยู่ข้างล่างชายเกิลระวัง
โอ้อ้าว ไม่ทันแล้วแหละบันนี
ว้าวว้าวว้า
่
บันนี่โดนรถถังกระแทกชายเกิลมันออกมาเยอะมากเลย
นั่นสิบันนี่
พวกนี้มันเป็น Bus Eater ที่ยังไม่ได้ตื่นนี่ชายเกิลฉันว่าเราต้องไล่จัดการทีละตัวแล้วนะ
ฉันว่าเราต้องจัดการมันให้สิ้นซากก่อนที่มันจะตื่นนะบันนี่
ขึ้นมาแล้วชายเกิลก่อนที่มันจะตื่น
ฉันขึ้นมาแล้ว
จะเริ่มจัดการจากตัวไหนก่อนดีชายเกิล
ตัวไหนก็ได้เลยสุ่มไปเลยมันเยอะไปหมดน่ะ
โอ้มันตื่นขึ้นมาแล้ว
ฉันกำลังช่วยเธอยิงอยู่โอ้โอเอียงเอียงเอียง
โอ้รถถังไม่มีแรงเลยชายเกิลเอียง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 ให้ตายเถอะ
โอ้โอ้
ว้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ยเราขับชนได้นี่นะ
เอ้ย ใช่ใช่ใช่จริงด้วยวันนี้เธอขับทับมันไปเล่ยอ้าว
นี ว้าจมน้ำ
บุมบุมจมน้ำอีกแล้ว วันนี้เธอขึ้นมาก่อนแล้ว เย้ ขึ้นมาได้แล้วไปต่อเข้าไปในเขาวงกตแล้วไปเหยียบมันเลย มันตื่นมันตื่นมันตื่นแล้ว
ตื่นแล้วมันตื่นแล้วว้าวว้าวว้าวบันนี่จัดการได้ โอ้รถถังไหลรถถังไหลเลย
ไหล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 โอ
ว้าวโอ้ชายเกิลเก่งมากจัดการมัน
้ โอ้ ยิง
ว้าวนี่แน่ว้า
เราต้องรวมพลังกัน มันยังมีอีกเยอะเลยนะบันนี
ว้าวมันมาอีกแล้วชายเกิลเกือบ
่ เอาบันนี่เธอลงน้ำอีกแล้วลงน้ำอีกแล้วนะ
เราต้องถอยเราต้องถอยชายเกิลตั้งหลักก่อนนี่คือคำคมของเรา ฉันว่ารถถังพวกนี้มันยังไม่ตื่นเนี่ยปล่อยมันไปก่อนไหมเราเซตระบบรถถังในการยิงระเบิดนิวเคลียร์เลยหรือเปล่า
ก็ดีนะบันนี่จะได้จัดการมันทีเดียวให้สิ้นซากนะเอา
ว้า
บันนี่เธอเซตไวจังเลยทันไม่ทันตั้งตัวเลยนะ
เฮ้แต่ว่าเราก็จัดการมันได้ใช่ไหมชายเกิล
ฉันคิดว่าได้นะมันน่าจะหมดแล้วแหละ
ตื่นมาดูซิโอ้ยรถถังพังหมดเลยชายเกิลโอ้ลาบเป็นหน้ากลองเลย
ว้าวไม่เหลืออะไรเลย
เย่ในที่สุดเราก็จัดการมันได้
เย่เย่เย่เอา ซะที่ไหน
มันเหลือตัวสุดท้ายเดินอยู่เลยชายเกิล